เนี่ยถือ
แถวใดก็ได้ดอกเออเออ เออ
โอ้โอ้ อยู่ใช้เนาะ
โอ้จะ เออ เออ
โอ้หักแล้วใช้เบิ้งหาเบิ้ง
ลองมาดูบ่เชียง
เบิ้งอะไรเนี่ย เป็นมีน็อตมีหยังกันเนี่ยวะฮึ
อิหยังอะน่ะบ่แม่นเงินบ่ อิหยัง
ส่งช้อน
ฮะ
โซโอ้
ยังดิหยุดซ้อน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 หยุดหยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนปาบัดซ้อนซ้อนขึ้นขึ้นขึ้น
อ้าว
ขึ้น เออไปไปบ่สบายนะไปหาหมอ
อ้าวผัวบ่สบาย
แล้วเอออีกเด้อทางไหนเด้อ
แม่เถอะ
เอ็ดเอ็ด โอ้
สบายดีเด้อสบายดีบ่าวเชียงนะ
เชียง
โอ
บ่าวเชียงรถจอบช่องจอบช่องอยู่เนาะ
้ย ไป
อ่า
ใช้คือว่าสีดำ
บ่มี
บ่งามได้บ่เที่ยงนี่นี่
โอ้มี เออ
อ๋อแต่สีนี่ก็
ลองบ่บ่เชียง
แดงขาว
จวดจ้าดดีได้งามได้
แดงขาว
ใช้ลองเบิ่งหรือบ่นี่นะ
ให้บ่เชียงลอง
ท่านท่านท่านมีไผลองบ่
ลองแล้ว
ยังแล้วข่อยก็ยังบ่ได้ลอง
ลองแล้ว
โอ้ใช้เบิ่ง
ลองติดเบิ่งอยู่หั่นน่ะแต่ยังบ่ได้ขับเบิ่ง
อาจารย์
โอ้หนักได้บ่ยาว
อาจารย์ลองบ่
แข่งบ่
หนักแน่นได้
แข่งบ่
เดี๋ยวจังลอง
แข่งบ่
อืม
เดี๋ยวจังลอง ลองบ่ยังหนาวอยู่ให้ให้หมู่กูลองก่อน
แข่งบ่ แข่งบ่
อืมนะยับมาใกล้ๆพี่ก้อนบัดนี้ ว่าให้พี่ให้น้องก้อนบัดนี้ไล่ได้เป็นนี่ได้
ความรู้สึก
ความรู้สึกคือแล้วเนาะ
ดีใจ
ไก่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย
จะว่าน้ำข่อยหมู่นั่นคือข่อยน้ำตาตกในย้อนนี้แล้ว
บ่ได้ใช้เสื้อซ้อนเลยบ่
บ่ต้องใช้หรอกเอา น้ำบ่ได้อาบอยู่แล้ว
อาบอยู่บ่น้ำอ่ะ
อาเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้
อืม เออเอาเดี๋ยวถามความรู้สึกกันแล้วจังลองเบิ่งเนาะ
แม่นแม่น
บอกความรู้สึกกับ น้ำพี่น้ำน้องแล้วก็ทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งอ้ายน้ำเบิดทุกคนนั่นแหละ ไล่มาแล้ว
โดย
เป็นนี่ได้เนาะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
มันมันเกิดจากเหตุหยัง เกิดจากเหตุหยังเจ้าจึงได้แบบนี้
บ่ฮู้
ฮะ บ่ฮู้ต้องฮู้ได้ต้องฮู้ให้
โดย
เออต้องฮู้เด้
ได้ได้ เออนี่บ่ฮู้บ่ฮู้นี่บ่ได้ได้ได้
แบบว่า แบบว่าเจ้าอ่ามีความจำเป็นบ่ในในชีวิตอิหยังของเจ้านะรถนี่นะ
เออ อืม
โดยความจำเป็น
อ่า
เกิดจากสาเหตุหยังคือได้
อ่า
อืม
อ่าเกิดจากสาเหตุหยัง
แบบ
จากสาเหตุหยังเอา
เอาตอบคำถามนี้ก่อน
อ่า
เอาคิดลองคิดเบิ่งกันก่อน คิดเบิ่งดีๆ
เอาเอาเพิ่นฮ้องว่าเอาเหตุจังมาเว้า
อ่า
มันมีเหตุแล้วจังได้นี่เพิ่นฮ้อง
โดยว่าเอารถนี่สบายไปโรงหมอไป ไปแค่ไปนั่น
บ่แม่นเจ้าตอบบ่ถึงคำถาม
เออบ่ฮู้
สาเหตุจูงใจ
อ่า
สาเหตุจูงใจที่ได้อ่ารถจักร
เอา บ่เสียงเว้าแทนแทนน้องเพิ่นเบิ่งดู
เอาสบายดีเลยพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน
บักลาออกก่อนนะลูก
ออกก่อนออกก่อน
เออเอาเนาะก็ถือว่าเป็นมื้อดีมื้องาม
โดย
มื้อนี้ก็ บ้านเฮือนซานทั้งพ่อแล้วก็โยมมื้อนี้
แม่น แม่น
โดย
ตกมาช่วงประมาณบ่ายจักโมงแล้วตอนนี้
อ่าบ่ายสองโมงปลายแล้ว
บ่ายสองโมงก็ เป็นของทั้งลูก
แม่น
ตอนที่แรกว่าสิได้ย่อเฮือนมือเดียวกันแต่บ่แม่นลูกกลับมาได้รถจักรบาดนี้ <laughs> โอ้
โดย อา แม่น
เพื่อนอยู่เป็นเพื่อนไผ
เฮือนพ่อแล้วไร
เพื่อนน้องเอ็ดบ่ได้ยังบ่เกี่ยวบ่
พูนปะง่างอยู่ <laughs> โอ้ยาวงงอีกแล้วบัดนี้เนาะ
บ่าวยาวยังบ่ได้เห็นอิหยังบ่าวยาวนี่เนาะ
เอาแล้วนี่ไว้เกินเนาะ
คือว่าแหละพู้ไปทางนั้นหลายกว่า
ไวเกิน
เออแมนแมนแมน
เออ เอาเฮาเผางามพุ่นพี่น้องเนาะ
อืม
โอเค เข้าใจพี่น้องเนาะ โดย โดย
อ่าเอาแหละเนาะก็เป็นความตั้งมุกตั้งใจของทางน้องเพิ่น
แม่น
เพราะว่าบ่เชียงจำได้ว่าและมี เอฟ ซี พี่น้องว่า เราขี้ที่ขี้เหนียว
อืม
อืม
จะจำได้บ่
โดย
ขี้ที่ขี้เหนียวในช่องของทางลุงเฮิมว่า
อา
มีหยังคือบ่ซื้อให้ทีมงานกินแล้วเป็นหยังคือต้องให้ทีมงานซื้อตลอด แต่บ่เชียงเข้าใจว่าน้องเพิ่นเหตุผลคือ ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นอยากไล่มีรถแด่เพื่อพายานพาหนะนี่ในครอบในครัวนี่หนึ่งไล่มานี่พ่อก็ป่วยแม่ก็ป่วยเล่นนี่ยังบ่ได้ทันแข็งแรงลูก
ซื้อรถเนาะ
แม่น
เมียก็ลูกน้อยอีก
แม่น
ถ้าเป็นอย่างมานี่ อีห้างนี่จะว่าสิไปฮอดใช้นี่นะ
โอ้
ถามเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เซโปนจะว่าอยากยากเติบบ่จักนี่เนาะน้องเอส
โดย
น้ำมันชกไปบ่เลยเนาะ
อืม แตกออกเบิดแหละ
อืมหั่นแหละกับเพิ่นก็เลยว่า
ถึงสิไปฮอดก็เนาะ
เออ
มันก็มันเกินกำลังเลยพี่น้องเอ้ยฮอดก็
มันเกินกำลัง
เกินกำลังแต่คำคนก็รุ่นเขียวผู้ออกแบบว่า
แม่น
<coughs> มันเก่ามันนั่นนั่นแหละเนาะ
อ่า
อันนั้นแหละก็เลยเหตุเกิดจากทางทางน้องเพิ่นเองนั่นแหละความพยายามของทางน้องเรา ของเงินที่ผู้ใหญ่หรือทางทีมงาน
เก็บหอมรอมริบไว้
มอบให้นั่น เกิดจากตรงนี้เบิดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
บอกเราเป็นคนเก็บแล้วทางผัวทางเมียประหยัดดีโลได้
โอ้ ยอมรับน้องเพิ่นเดะเพิ่นเก็บ
อืม
อ๋อ เนาะ
เจ็ด
เก็บได้ดีอีหลี
ได้เจ็ดล้าน
เออเจ็ดล้าน หลักเงินผูกแขนเนาะเงินผูกแขนเมื่อน้อง
โดย
เออ
น็อตหลานรุ่ม
อา
แต่เงินผู้ใหญ่มอบให้แน่
อา
แล้วทีมงานเอาให้
เก็บไว้เออ
ทีมงานเอาให้ผู้ละแสนผู้ละห้าสิบเก็บเมียน
เก็บเมี้ยน
เท่าใดซุมื้อนี้
นั่นแหละเกิดเหตุที่ได้มาก็จากหั้นแหละ
อืม แมนเกิดเหตุจากความภาคภูมิใจเราคือเรามุ่งมั่นตัวเองของเรา และเพราะฉะนั้นบ่เชียงก็เลย อ่าคำบอกคำจาแหละพี่น้องเอ้ยซอยทางน้องเพิ่นเพราะว่าพี่น้องก็เห็นดีความชอบนํคือตัวนี้ให้การสนับสนุนเบิด
โดย
โดย
ทางทีมงานเฮานำ เรามีเงินอยู่แล้วนั่นเจ็ดล้านแมันบ่
โดย
บัดนี้ทางไผมอบให้
อาจารย์ลาว
อาจารย์ลาวเท่าไดล่ะ
แปดล้าน ห้า
ฮะ
แปดล้านห้า
แปดล้านห้าห้า
สี่
ห้าสิบห้าสิบพันบ่หรือว่าห้ายัง
แปดล้านกับห้าแสนสี่สิบพัน
เอ้ ได้เพิ่มเติมงบทางอาจารย์ลาวมาสมทบพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เออ โดย
โอ้ขอบใจทั้งอาจารย์แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่เนาะที่อุ้มสู่ทางมกลาเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย เพิ่นนี่แหละเพิ่นเห็น
อืม
อ่า น้องเอสเพิ่นบ่มีรถมีหยังนี่แหละ เพิ่นก็เลยอยากสมทบช่วยเพิ่น
อืม
เพราะว่า
แม่นและบาดนี้
เวลาเพิ่นไปหั้นไปนี่หั้นนะ มัน มัน มันก็จำเป็นหั้นนะ อ่า
ดีแล้วบาดนี้เนาะ อ้าเอาถามลืมราคายังท่านได้ถามอยู่เด้บ่เชียงนี่เท่าไหร่นี่
ข้อยรู้แล้วข้อยน่ะ
สิบสามล้านห้าแสน
สิบสามล้านห้าแสน
อ๋
มีแต่
ถ้วนเลยบ่
บินลาวดิ
อ
เอามาเอาบิลออกมา
นี่อัน อันน่ะตัวนี้นี่มีใบซื้อขายบ่
มีใบซื้อขาย
จับดีเนาะ
ได้
แม่นี่เด้เพิ่น
ไม่อีหลเนาะ
จดมาเรียบร้อย
ใบซื้อขายโอ้เปียกแล้วนี่ล่ะเก็บไว้ดีๆได้นี่
อ่า
นะ
ขาดได้
รถนี่เป็นรถที่เพิ่นผ่อนมาบ่ได้เลยเนาะ
อ๋อ
ไม่ดิ
แม่น
แม่นรถคันเชื่อว่าก็เป็นรถผ่อนดาวหั่นแหละเนาะแล้วเขาเจ้าออกมาอันนี้
ผ่อนดาว
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นอยู่บ่
ไม่
อืมบ่เห็น
เอาบ่แม่น
ว่าลายสีนี่ แม่น
เออ
บ่แม่นถ้าจี้ใกล้เดี๋ยวเขายันเหลือง
เออนั่นแหละนั่นแหละส่ำนั่นแหละโดย
เอ อสิแหละเนาะ
อันตรายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยฮู้แล้วฮู้แล้ว
ใบใบซื้อขาย
เออใบซื้อขาย
อันนี้เก็บไว้ให้ดีได้ตัวนี้น่ะเด้อ
ได้
เก็บเมียน
เพราะว่ารถนี่มีแต่ใบซื้อขายเดี๋ยวจังไปเฮ็ดอันเพิ่มเติมอีกเนาะ
อืม
ได้
แม่นแม่น
อันตรายอันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บไว้ให้ดี
เก็บเมียนอย่างดีอย่าให้มันหาย
เหลือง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 
ให้มันหายไม่นั่นก็ถ่ายรูปไว้เด้อ
เอายินดี นำทางน้องเพิ่น
ได้
ถ่ายถ่ายรูปไว้
พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่ยาวก็ได้พี่น้องเอ้ยยินดีนำหลายๆเด้อมีแต่ค่อยขับค่อยไปค่อย
ของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
มาเด้อบ่ว่าได้รถใหม่แล้วสิเบิ้น
อืม
โอ้บ่ได้นี่น่ะเนาะ
จำบ่จำเบานี่ก็
ขอยืมไปซื้อขนมหน่อยเด้อบ่เด้อ
ได้
บ่เรื่อง
ไปทางใดก็สิบิดจวดบิดจวดโย่เนาะ
อ่า บ่เรื่องอันตราย
แม่น
บ่เรื่องอ่าชีวิตเฮาบ่เรื่องอ่าฮะที่ฮักไว้อีกก็แม่น
แม่นระวังน้ำเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าได้มาแล้ว
มีแต่ถนอมเมียนหั้นแหละให้
แม่น
อืม
ขี่เอ่อยาวๆ
อืม
ครับขวัญใหม่เด้อเด้อบัดนี้เด้อสบายดี
อ่า โดยโดยโดยเอาเนาะ
สวัสดี
อ่าโธ่
เนาะทางบ่ยาวพี่น้อง
คักๆบาดนี้เนาะ
เพิ่นว่า
ได้แล้วบาดนี้
สิผูกมื้อย่อเฮือนเพิ่นแล้วได้ผูกแขนหับเพิ่นว่า
เดี๋ยวนะ
เอามือเดียวเลยบ่
เอามือเดียวเลยเพิ่นว่า
โดย
อืมได้คือกัน
เดี๋ยวนั้นก็ดีคือกัน
อ่าแต่ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิมือใด
เนาะ แม่นแม่นแม่น
โดยโดยโดยก็
ขี่บ่ได้ได้ซะ
อันมีแต่จอดเมียนได้
ขี่บ่ได้ได้จอดไว้ได้
จอดไว้ได้
คารามได้เพิ่นว่าบ่ให้ขี่ได้อารมณ์มาใหม่
อ่าคันมาฮอดเอาดิล้อเพิ่นบ่ได้ให้ขี่ได้
แม่นแม่นบ่ให้ขี่
จอดจอดเมียนเอาได้
คือ คือว่าเอามาฮอดจากห้านน่ะมาฮอดเฮือนนี่คือว่าถ้าเจ้าสิขี่เจ้าก็ต้องผูกมื้อก็ได้นี่วันศุกร์สนุกสนาน
อืม อืม
ให้เพิ่นอันนี้แต่ว่าซื้อมาแล้วเจ้าขี่แล้วยังมาผูก
เออ
มันก็บ่คักปานใดเนาะ
แม่นแหละผูกหับเพิ่นแบบ
อืม
อ่ามีผายมีหยัง
บ่มีเงินผูกแขน
เอ้ยเฮ็ดบ่ได้ว่า
ว่า
ฮะ มันบ่ได้เกี่ยวต้องมีเงินได้ล่ะ
ฮะ บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวว่ามีเงินใด
อะไรก็
แบบว่าครอบครัวพ่อแม่ผูกให้ก็ได้ตอนรับเพิ่นสมาชิกใหม่เด้
เออ แม่น
พ่อแม่
บ่ได้จัดงานใหญ่หั้นนะหมายถึง
บ่ฮู้ผูกเลย
อ่าบ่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 ได้
บ่ได้จัด
พ่อแบบบ่ฮู้ผูกแขน
จัดใหญ่ดอก อันน่ะก็ให้ทีมงานจุมให้ผูกให้
โดย
แม่นจังซั่นก็ได้
ก็ได้บ่ได้ยากดอก
ยากบ่ยาก
เอามื้ออื่นก็ได้เด้อ
โดย
อืม
ถ้าว่าฮอดพุ่นน่ะเจ้าบ่ได้ขี่ได้
อืม
เอาเก็บไว้เลยได้ เพราะว่า
สิหลายมื้อ
มันได้มื้อเนาะเพิ่นฮอดว่ารถมาฮอดเฮือนซานน่ะ ถ้าว่าอยากให้ผูกแขนน่ะนะ
โดย
มันก็เฮิงโพดเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าอยากใช้งานก็ผูกมื้ออื่นซะ
โดยผูกมืออื่นเลย
มีแต่ว่า อ่าน้ำอบน้ำหอมแน่เนาะบ้านเฮาก็
อืม น้ำอบน้ำหอมตอนนั้นแหละฉีด
อ่าฉีดน้ำหอมใส่
บ่มีชายผูกแขน
น้ำหอมใส่
เอ่อ
แล้วก็
ผ้าผูกแขนธรรมดาที่ว่าร้านอุ้มเด้
โดย
อ่า
เออแบบ
โดย
ตัวนั้นแหละ
นั้นแหละแบบนั้นแหละ
นี่นี่มาผูกใช่นี่
นี่ผูกใส่น้ำมองนี่เพิ่นนี่แหละ
อืมเนี่ยถู
แถวใดก็ได้ดอกเออเออ
อืม
เออ
โอ้โอ้ อยู่ใช้เนาะ
โอ้จะ เออเออ
ทู้ขักแล้วใช้เบิ้งหาเบิ้ง
ลองมึงดูบ่เชียง
เบิ้งอะไรเนี่ยเป็นนี่ได้
อะไรอะไรมันหมดอะไรกัน
เป็นมีน็อตมีหยังกันเนี่ยวะฮึ
อิหยังอันน่ะบ่แม่นเงินบ่ อิหยัง
ส่งช้อน
ฮะ
โซอ๋อ
ยังดิหยุด
สมก้อน
ส่งช้อน
ส่งชนิดบ่
เลย
โอ้
สลิป
ย
เฮ้ย ไปไฟห้อง
วู้
เราซื้อส่งสลิปมาบ่
สีแรงแทงใจเลยนี่เนาะ
แดง
เอาลองมาเชียง
เอ่อแดงคักเป็นไง
ลองมือเลยบ่
เลย
มามาใช่ไหมยินดีกับลองมือก้อนพี่น้องเลย เด้อมึงเด้อ
แกะไว้นะลองรับ
อ๋อหนักเท่นี่เนาะ
หนักบ่
โอ้
โอ้ดีแล้วมันจังบ่ปลิว
ย อ๋อ
ตับมันยังเพียงและหนักรถนะหมปิว
แม่น อืม
ตับเพียงดิ
อืม ดีเนาะ
นี่เนาะ โอ้ โอ้ยสามสิบขี้พี่น้องเลย
รถก็นุ่มๆเนาะ คักๆๆ
ลองต้นคุ้มบ้างนุ่ม
สิบสามล้านเนาะ ข่อยอยากได้เด้ข่อยกับเมื่อขี่อยู่เพื่อนเด้
คักอยู่เด้เนาะ
อืม นี่เสียงกันใหญ่ซับ
อ๋อโต
โอ้เสียงใหญ่นิ่มคักล้อนี่
ครับ
ไปเลยเด้อ
มาแล้วบัดบ่เสียงเมื่อแล้ว
เออ
บ่เสียง อ๋อ
มันกลับบ้านแล้วใหม่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ ตัดโก้ไป เอา
โอ้ย
คักอยู่นี่นะรถยังใหม่แฮงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้ อืม
อืม
ครับ ได้การได้การ
ในการในการ ไผเดียวไล่หรอวะเนาะ
ได้
ไปเลี้ยวได้ครบ
เออซ้ายขวาเนาะ
ซ้ายขวา อ่า
อื ม
ครบ
ตานี่หุ่งอัตโนมัติเลยเนาะ
โอ้คักแล้วเนาะ
เนาะ
เออ
ตาตามตาสูง
อ่าตาตามตาสูงมีครบ
อืม
ทั้งเมียมาพี่ดูบาดนี่สิถามนำกันนี่
มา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 ไปละ
น้องน้องแก๊สเนาะเป็นจังไดได้รถใหม่เลยนะพี่มาพี่
แกะ
มาพี่ก็แล้วล่ะมีมายืนข้างๆพี่
อืมอ่ามาอยู่นำกันพี่เนาะ
อ่ายืนข้างๆนี่แหละนี่
อ่าโดยโดยอ่าสบายดีเด้อน้องแก๊สเด้อเนาะ
อืม ทางกุญแจมีลูกเดียวปะ
อ่า
โดย
อื
อืมเก็บไว้อย่างดีเด้อ
ม
แม่นเที่ยโอ้ยจะเปลี่ยน
เนาะ
เนาะ
อ่า
อะไรเนาะ มีอย่างอยากบอกทั้งพี่น้องกับเบ้าเด้อ
โดยมีแต่
ทั้งน้องแคทนำ
โดย
เว้าแล้วแหละน้องแก๊สเนาะ
อืม
เห็นรถเห็นรางแล้วเป็นจังไดน้อง
ดีใจ
ดีใจเนาะงามบ่
งาม
มักคือกันบ่กับผัวสี
สีเดียวกันมาคือกันบ่
โดย
เออ อือๆ
เพราะว่าเป็นสี
อืม สีแดงเขาเจ้าว่า
แบบนี้สีแดง
อันสีแดงเหนี่ยวหยังบ่าวบ่าวเชียง
ฮะ
อ้าวอันคนจีนเขาเจ้ามักได้สีนี้เนาะ
แม่น
อืม
สีแดง
สีแดงเออ เออ ก็ดีใจเนาะทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เว้าบ่ได้หลายปานใดดอกเนาะ อืม ก็มีแต่มื้ออื่นพู้นละ
ขี่เป็นอยู่บ่
เป็น
อ๋อเป็นอยู่เนาะ
ลองเบิ่งอยู่ฮะ
เราเบิ่งเอา
ลองเบิ่งเอา
เออรถใหม่เนาะ
เอาหัว
อ๋อมันแตกต่างกันได้กับรถอะน่ะ
เออ
ลองมึงดู
เอาลองเบิ่งอยู่ฮะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองมึงดูน้องน้องแก๊ส
ขี่รถ
ข้าวห้อย
ไป
รับอ้อมแถวนี่แหละ
เออเออ
นี่นี่ลองเบิ่งแถวนี้ก็ได้นี่ใกล้ๆนี่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งขี่บ่ได้ก็จูงเอาเอา
อ่า อ่าอ่า อ่าลองเบิ่งให้พ่อไอ้ไอ้พ่อ
พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องนะ
ข้าวห้อยกัน
เอาลองเบิ่งเด้อ
อ่าอืม
ท่านบ่ยานก็สตาร์ทก็ได้เนาะ
เออมันมันสตาร์ทได้บ่บ่ยากยัน
เอาเลย บริยันได้ตัวนี้
อืม
นี่
เออโอ้
เอาด้วยทางไหนด้วย
โอ้
โอ้
สอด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 หยุดหยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนปาบัดสอดสอดขึ้นขึ้นขึ้น
อ้าว
ขึ้น เออไปไปบ่สบายนะไปหาหมอ
พาผัวบ่สบายพาผัวไปหาหมอ
เอ็ดไป
เออไป
เอ็ด แล้วเอ็ดอีกเด้อทางไหนเด้อ
แม่โต
เอ็ดเอ็ด โอ้ข้างทางแล้วบัดนี้
ยังอ่ะนะลง
อ้าว
ยังนะ
ลงแหละ
ลงเฮ็ดหยังอะนะ
ไปนะ
คือลง
บ่ไว้ใจนะนี่น้องเอสนี่
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
ไว้ใจเมียบ่
ฮ่า
อืม
อย่าเมียพาล่มบ่
โดย
โอ้ย จะรู้จักเมียจะน้อยไปแล้วสะ
เอา
บ่ไว้บ่ไว้ใจเมียแต่บ่วางใจเธอ
โอ้มันแฮงกว่ารถอันนั้นได้แฮงกว่ารถเก่าหลายได้บ่าวเชียงเอ้ย
จักมันใหญ่เนาะ
อ่า
จักไงจักไง
โอ้ยดีใจน้ำพี่น้องจนปวดหัวข่อยกะ
โดย
จนปวดงอน
เออ อ่า
เรียนสายลูก
คักปานหยัง
เอ้าดีใจน้องคนมองใจบ่ปวดจนปวดงอน
เออพี่บัดนี้น้องเอส
โอ
เอ้ อ
ย
เป็นจังได๋รถใหม่คักบ่
คักบ่ไปลองเบิ่ง
โอ้จวดจ้าดกว่าเก่าได้เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าบ่มีตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมันมันสิต่างกันกับรถอยู่อ่าสวรรค์ได้อยู่บ้านเฮาได้
อยู่บ้านเฮาเนาะ เอ่อเป็นเว็บเว็บไทยมาแต่แท้มันจะมีตะกร้า
มา
อันนี้เว็บจากเวียดนาม
ของเวียดนามผลิตอยู่พี่
บ่ไปยังจะมัดกระตาผืนหิงใช่รถ
นะ
มัดใช่รถตา
แม่นไม่ยากหรอกเนาะตะกร้ากะ
ก็ เจ้าเจ้าว่าเจ้าไปอันกรีดยางเจ้าจอดอยู่ไสก็
อยู่ป่า
โอ้ยบ่ได้ได้น้องเอ้ย
ว้าย เอาตัวอีห้างแล้วไป
มันมัน
โดย
แม่น
อ๋อ
ใหม่ซ้ำบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ขี่ไปได้
อยู่ป่าแล้วความปลอดภัยนี่มีหลายบ่
บ่ฮู้
โอ้บ่
ในป่า
บ่มีเฮือนคนบ่
บ่ได้ได้บ่ได้
บ่มี
บ่มีเพียง
บ่ได้นะ
โอ้อันตรายใช่เนาะ
ป่า
บ่ได้
ป่าชะชายเลยเด้
อ่า บ่ได้เลยแบบนี้
อืม
เฮา
นะ
มีแต่ว่า
เฮาปะบางนี่พุ่นเฮาคิดพุ่นอยู่ห้องน้ำน้องแพนพุ่นมันเป็นป่าหก
อืม โอ้
ซื้อโซ่มาเนาะ โซ่ล็อกตีนไว้
เอาโซ่ล่าม
โซ่ล่ามเลยซ้ำแขนรถอะไรมาใส่รถ
เอาซับแข้งเลยซะ
<laughs>
เอาซับแข้งเลย
อืม
บัดแลงนี่เจ้าก็ต้องซื้อโซ่มาล่ามไว้อยู่ต้นเสาเจ้านี่แหละ
แม่นโซ่ ผูกไว้เด้อล่ะเด้อล็อกไว้คอจะดีได้
โดย
เออล็อกไว้อย่างนี้ได้มัน
นี่เงินน่ะ
ฮะ
เงินคือ รถ
เออเออก็เก็บเมียนเงินเดือน
เงินเรือว่านะ
ได้
อันน่ะ
เรือเท่าไรนะนับเบิ่งอยู่ฮะ
เจ้าเจ้าอย่าลืมให้ค่าน้ำค่าในเพิ่นน่ะเด้อ
หนึ่งสอง สามสี่
ค่าน้ำค่าในพ่ออันเออมีแต่ว่าพ่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้าหก เจ็ด
ไปไป
แปด
อันนั้นเด้น่ะบ่าวน้องวิอะ
เก้าสิบ
อ๋อนครน้องอี
เด้ อืม ยังเหลือ
เรือเท่าไร
ล้านห้า
ยังเหลือล้านห้า
เรือล้านห้าโอ
เออ้ แล้วก็เก็บเมียนเนาะ
เลย
เก็บเมียนเก็บเมียน
แม่นนั่นก็ให้ทั้งน้ำจิตน้ำใจทั้งอันผู้เพิ่นพาไป
เออน้ำจิตน้ำใจเพิ่นนำผู้โดยเพิ่นพาไป
เลย
เนาะ
อันน่ะมีแต่รุ่นนี้บ่เนาะ
เลย
รุ่นเว็บไอพวกอย่างมีอยู่บ่
มีมันแพง
เท่าไรอันนั้นน่ะ
อืม
บ่ฮู้ไปถามราคา
จะบ่ได้ถามบ่
เลย
โอ
เออ้
อันน่ะห้านเพิ่นนี่อยู่ไกลบ่เจ้าไปนี่นะ
ไกลละวิทย์ชายแดน
ไป
โอ้
โอ้
ติดชายแดนพู้
เลย
ป้า
วิทย์ชายแดนอีก
อืม
ไปเซโปนเด้ซะบ่มี
ไกล
อันขี่รถจักรบ่ไปอันนี้นะ
เลย
เออ
ฮะ
คนกุ้มๆไปติ เอ่อจัก ชั่วโมงฮอดพุ่นไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อืม
บ่ฮู้บ่ได้เบิ่งโมง
บ่ได้เบิ่งโมงเนาะ
เลย
ป้ายทะเบียนก็ของเวียดเนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังที่ถ่ายบริเวณเนาะ
นำ เป็นหยังหรอ
โอเค
อืม
บ่เป็นหยังดอกสิเป็นหยัง
ป้ายทะเบียนมันเป็นเอกชนอยู่แล้ว
แม่นของ
อืม
เอ่อบ่าวบุญซื้อมาให้น้องแซ่ก็
เดี๋ยว
สีดำเนาะ
สีดำตัวเดียวกัน
สีดำตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เออ แรกๆว่าสิรอทางบ่าวบุญแต่ว่าก็พอดีว่าทางอันน่ะบ่าวน้องวีว่าเออข้อยเคยไปอยู่ว่ะไป
เพิ่นฮู้อยู่เนาะ
แม่นไปหลายบ่อนอยู่ว่ะก็เลยว่าเอ้า
อืม
จัดรถว่าน้องเอสก็ย้านเพิ่นรอบ่ไหว
โอ้ยเนาะอีเฒ่า
เพราะว่าเพิ่น
อีเฒ่าเฮาแล้วแล้วบาดนี้
ย้านเพิ่นนอนบ่หลับบ่ลิบหั้นนะก็เลยว่าเอ้า
โอ้อย่าประมาทเด้ออีเฒ่าเฮาเด้อ
จัดไปโลด เฮาก็คือกันแหละเฮาถือเงินหลายเฮาก็นอนบ่หลับคือกันเด้เฮา
มัน
แม่น
ก็ได้ก็เลยว่าเอออยากอยากให้น้องเพิ่นซื้อไวๆหั้นนะ เออบัดนี้
ได้จังนี้เนาะ
อันอีเฒ่าเฮานี่สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้น้องเอส
อีเฒ่าเฮานี่
ถือไปคิดยะ
เอาไว้ไปกรีดยาง
โดยนี่บ่กล้าถือละยันแบบหาเวลาหาล็อกคอ
เอาไว้ไปกรีดยางคือเก่าหั่นแหละเนาะ
มันหนักเลยถือขี่ไป
ขี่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 เก่าๆไปนี่แหละจ้ะ
เลย
เนาะเอฟซีเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าเออให้เอาคันเก่าไปเด้อไปกรีดยางว่ะ
แบบเวลาแบบ
แม่น
เว
คันคันใหม่ก็เอาไว้ใช้งานแบบเอ่อเฮาไปในเมืองบ่หรือว่า
ถูเราก็ยันง่ายเนาะ
แม่น
แปะใส่ชื่อก็ติดเลย
เวลาแบบยานหาล็อกคอเขาหักเอาก็ได้นะอยู่ป่า
อ่าแม่นแม่นแม่น
แม่นคอมันมีมิลหนึ่งได้
แม่นคอมันมินนะ
เป็นเห็นแล้วชิละ
แม่นเขาเอา
อืมแล้วลั่นนี่
เขาโอ้ยเขาดึงแป๊บเดียวก็หลุดแล้วคอมัน
อืม
เลย
น่ะหลอกคอน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ให้เขาเอาเนี่ยเขาว่าคันนี่นะ
ฮะ
คักนะ
เดี๋ยว
โอ้โห
กากโยกากโย
นะ
ตัดไว้เนาะ
หัวเนี่ยนะครับจักกะ
มัน มันเหมาะกับการแบบว่าไปอั่นลุยป่าลุยสวนเนาะ
ลุยป่า
อื
คันนี้คันนี้เหมาะไปในเมือง
ม อืม
เลย
อ่าพาไปในเมืองเนาะอ่าขี่ไปแล้วก็สิแบบอ่าหรูหราอยู่ไดพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
แมนแมน
บ่มื้ออื่นผูกผูกแขนเอาไก่ตัวหนึ่งบ่
เพื่อสิได้รถคันหนึ่งแล้วมันบ่ได้เป็นเรื่องง่ายเด้เนาะ
หืม
ว่าย
หือ
เอาไก่ตัวหนึ่งบ่
อ่า
ไก่ขอนบ่
เออไก่ควันก็
บ่คัน
บ่บ่มีบ่มีไก่ก็ไข่ก็ได้
บ่เอาไข่ไก่เด้อ
เลย
เออเอาไข่ไก่เอา
เลยเลย
เอาไข่ไก่สองหน่วยเด้อ
แมนเออ
แม่
มันจะง่ายจะง่ายเนาะต้มไข่นั่นล่ะ
เอา ก็สองหน่วยนี่เราได้เขาบอกเนาะ เอาสองหน่วยได้ใส่ผักขอนมาเนาะ
อ่า แม่
ใส่ใส่จานนั่นแหละ
อืม
เอาพายมานี่ แล้วเจ้าก็ผูกเอาบัดนี้ อย่าให้มันดีมันงามเนาะเจ้าก็ว่าเอาแล้วรถค้ำรถคูนเนาะ
อ่าเว้าแล้วแหละมา มาค้ำมาคูนบ่ให้เป็นเล็กเป็นลาได้บัดนี้เนาะ
อืม
โดยถ้าทีม
อืม
หาหาเงินหาค้ำ
งานกันผูกเนาะ ถ้าทีมงานกันบ่ เออ
จังมุง
ลาดก็บอกบ่เชียง
อ่า
โดย
นั่นแหละเนาะก็มีหยังก็เพิ่นก็บอกทีมงานเบิดได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้
เลย
ปิดกั้นหยังสักอย่างได้น้องเอสก็ถือว่าพี่น้องเพิ่นเป็นคน
เงินที่เหลือนี่ก็ยังน้องบอกทีมงาน
บอกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เลย
เนาะดีแล้วดีแล้ว อ่า
เนาะ
คักแล้ว
เอาโอเคจะจับมือเนี่ยมา จับมือเนี่ยยินดียำเยอะ
ดีใจนำดีใจนำ
เลย
อ่ายินดีน้ำยินดีน้ำ
เลย
นั่นแหละบัดนี้ก็มืออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิผูกแขนพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาขอนรถขอนล้างเนาะมาตุ้มมาโฮมมาให้อยู่น้ำเล้านี่แหละ
เลย
ไอ้เฮ็ดหยังกัน
เอาผมแล้วโกบแมลง
ผ้าห่มบ่
โอ้ผมตู้เมียน
หนาวเด้อเนาะ
ให้เบาเชียงชื่อให้เลยโชว์มือน่ะมีฝากเงิน
โซ่ ไอ้บ่จักคมชื่อได้คันชื่อซ้ำแขนไปเลย
ให้อาจารย์เล่านะ
ชื่อโซ่บ่
เลย
โซ่ล็อกเนาะ
เลย
อืม อ่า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 
โอ้ยดีใจน้ำน้องเพื่อนพี่น้องปวดงอนได้บ่หลาย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ดูกลัวอยู่จะกี่ว่าหยังอันนี้เนาะ เออเอาเอาแหละมิแต่ว่าดีใจน้ำน้องเด้อมื้อจังว่ากันบาดนี้เนาะ
เลย
เออเอาเดี๋ยวลาพี่ลาน้องได้ก็ได้เดี๋ยวไปเชียงไปซ่องเบิ่งบ้านเฮือนซานทางพ่อเจ้าก่อนเด้อ
เลยสบายดี
อ่าโอเคเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยอืมหักษาบัดนี้เด้อกุญแจนั้นมีลูกเดียวซ้ำเนาะ อืมอ่ะ ยินดีน้ำยินดีน้ำ สีแดงแทงใจ โอ้ ทูคักแน่เดี๋ยวเนาะ อ่า โอ้ อ่ะเนาะเดี๋ยว อย่างไรพี่น้องเนาะมอบทาง อ่าเจ้าภาพหรือว่าทางผู้ใหญ่ที่ชดซอยในช่องเนาะหรือว่าทางอาจารย์ลาเขานำพี่น้องให้เพิ่น อ่ากล่าวคำขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่นำเพิ่มเติมอีกเนาะ หันมาทางนี้เนาะผู้ขึ้นล่างเลยโอ้ชู คักๆพี่น้องเนาะ อ่าสูงบุเล่นพี่น้องเนาะ อืม เอายินดีครับทางน้องเอสเนาะพี่น้องเนาะมีรถ อ่าเป็นของตัวเองแล้ววันนี้พี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย วันที่เราคอยวันที่อยากได้อยาก อ่ามีคือคือเจ้าเนาะ อ่าก็เกิดแก่จากทีมงานเกิดแก่จาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญ บุญพ่วงบารมีน้ำกันนี่แหละพี่น้องเนาะผลมันก็เลยเกิด ฮะขอมุกขอบใจขอบุญขอบคุณ ทางผู้ใหญ่ เอฟ ซี หลายๆเนาะที่ได้อ่า สมทบซื้อรถให้ทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวผมแจ้งขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเดี๋ยวพบพ่อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ